Don't hide, you're wasting your energy. You're not shy, so baby, it's useless. So don't try, 'cause you'll end up losing it.
โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับทุกคนก่อนอื่นเลยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนถ้าผมพูดจาไม่เพราะหรือว่าอาจทำคลิปไม่สนุกนะครับทุกคนผมอนุญาตให้คนที่ดูคลิปผมแล้วไม่ค่อยสนุกอนุญาตให้กด dislike ได้นะครับทุกคนแต่ขออย่างเดียวครับทุกคนอย่าเลิกติดตามผมก็พอนะครับทุกคน ถึง sub ผมจะไม่ค่อยขึ้นแต่แบบว่า เอาจริงนะครับทุกคนทุกคลิปนะครับที่ผมทำถึงแม้ว่าคนติดตามจะไม่เพิ่มขึ้นแต่ว่า แค่ยอด sub ผมไม่หายไปนะครับทุกคนแค่ยอด sub คืออะไรแค่คนที่ติดตามคนเก่าๆผมที่ยังอยู่ครบอันนี้ก็ถือว่าก็ผมก็มีความสุขมากมากๆส่วนเลยนะครับทุกคน ก่อนอื่นนะครับมาต่อเลยครับทุกคน ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับทุกคนคนดูและคนติดตามด้วยนะครับก็สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่น M500 ให้ดูกันนะครับทุกคน M500 นะครับทุกคนพอดีว่ามีน้องคนนึงเขาคอมเมนต์มาว่าพี่ครับ M500 ทั้งเกมหน่อยครับ ยอมรับก่อนเลยว่าตอนแรกคือไปทำคลิปมาแล้วครับทุกคนM500 นะครับทุกคนแต่ด้วยความที่ว่า มันยากนะครับทุกคนเพราะว่าแบบมันยังไงอ่ะมันแบบ มันยากนะทุกคนผมเลยแบบมาทำคลิปเป็น 4v4 แทนนะครับก็เลยต้องกราบขอโทษน้องเขาด้วยนะครับทุกคน ก็น้องเขาขอให้ น้องเขาน่าจะขอให้ไปเล่น ไม่ธรรมดาก็หมดแรงนะครับแต่อันนี้คือผมลองแล้วทุกคนมันทองด้านหลังมีอะไรกัน <laughs> โอเคครับทุกคน คือผมไปลองดูแล้วครับทุกคนคือ มันยากนะครับทุกคนยอมรับความจริงคือมันทำไม่ได้นะครับทุกคนคือผมตายนะครับทุกคนยอมรับครับ โอเคครับก็ต้องขอพูดอีกรอบหนึ่งนะครับก็ใครที่ไม่ชอบคลิปผมก็สามารถกด dislike ได้นะครับทุกคนขอแค่จะเลิกกดติดตามผมก็พอนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับทุกคนโอเคครับไปเลยครับ let's go นายยังไม่รู้อะไรจะแล้วเพื่อนนาย เกมแรกคงไม่ต้องอะไรกันหรอกมั้งเกมแรกเดี๋ยวเราโคบให้ก็พอโอเคไหม <laughs> โอ้ยเพื่อนด่าเนี่ยละไทยเกมเนี่ยเพื่อนด่าเนี่ยละจริงๆอย่าหาเล่นนะ อย่าหาเล่นนะ ตามเพื่อนก่อนตามเพื่อนก่อน ขอชนะพอนะเพื่อนนะไม่เอาแพ้นะ เดี๋ยวเราโคบให้เดี๋ยวเราโคบให้เกมเนี้ยไม่ต้องหรอก นี่ซูเปอร์นี่มันต้องกดรัวๆนะครับ M500 อ่ะ เราต้องครบหมดนี่น็อกเฉยนี่เห็นไหม นี่เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะการโคบ นี่การโคบนี่ นี่เห็นไหมเพื่อนสเต็ป500เรา อุ้ยพันยาก่อนพันยาก่อนพันยาก่อนจะตายนะเดี๋ยวตายนะ เอ้าเพื่อน เอ้า เอาเพื่อนนี่หว่าเพื่อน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 ร้อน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 
ช่วยด้วย
โอเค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 เดี๋ยวเราไปช่วยโอเค เอาเพื่อนชุบเหรอ เฮ้ย ยังไงอ๋อเพื่อนชุบแล้วโอเค
First blood.
น็อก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  โทรศัพท์แหลกมากโทรศัพท์แหลกมากบอกเลยตอนนี้โทรศัพท์จะไม่ไหวแล้ว เออสวยชนะนะครับ เกมแรกง่ายอยู่เกมแรกจะง่ายอยู่นะครับ เกมแรกจะง่ายอยู่โอเค เกมแรกยังง่ายอยู่โอเคต้องเข้าใจว่าเกมแรกยังง่ายอยู่ เกมแรกยังง่ายอยู่ไงเกมแรกยังง่ายอยู่ เดี๋ยวเกมที่สองนี่แหละมันจะเริ่มตึงแล้วมันจะเริ่มตึงแล้วเดี๋ยว นั่นเดี๋ยวเราจะโคบให้นะเดี๋ยวเราจะเป็นสายโคบที่ดีเอง เฮ้ยคันหัว <laughs> เอ้ยเอ้ยโคบมันต้องขึ้นบ้านสิเพื่อนนายห้ามกดออกนะเคเปล่าไม่งั้นทีมแพ้นั่นแหละเพราะเราต้องทำคลิปด้วย เพื่อนอย่ากดออกนะ เราต้องดูมุมสูงครับทุกคน M500 มุมสูง เอา เบอร์สองเบอร์สองออกแล้วเหรอ ไม่นะ เบอร์สองเพื่อน เอาด้านหน้ายิงกันแล้ว ไม่ถึงปะวะไม่ถึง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  ใช้ scope นะครับทุกคนเวลาตอนยิงอ่ะเราต้องลอง scope นะว่าแล้วเบอร์สองหลุด เฮ้ยด้านบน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 มีคน หัว เป้ามันไม่ล็อกให้สิงั้นอ่ะ เฮ้ยอย่ายิงคอย ต่อยหัวต่อยหัวมันต่อยหัวมัน ต่อยหัวต่อยหัวต่อยหัว โอ้โหโอ้เยอะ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  เยอะจริงอันนี้เยอะเยอะจริงเยอะจริงเยอะจริงอันเนี้ยเยอะจริงเยอะจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเยอะจริงอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวดิเยอะเกินไปเปล่า
Double kill.
โอ้เพื่อนเราขอโทษ โอ้ หมดตีแล้วเหรอ ไม่ได้ได้ได้ เนี่ยน็อกเราน็อก เพื่อนเฮ้ย thank you อ่ะเฮ้ยน้องบอทชุบเฮ้ย thank you thank you น้องบอทชุบได้วะเฮ้ย น้องบอทชุบได้เดี๋ยวเราขอโทษเดี๋ยวเราชุบให้วันนึง
ช่วยด้วย
โอ้ อายุ เออนี่มันต้องสเต็ปนี้นี่ ยิงหัวไม่ติดกาดตัวเลยกัน เกมที่3แล้วเกมที่3แล้วเกมที่3แล้วเพื่อนเราขอโทษ น้องบอทชุบได้ด้วยนะครับทุกคนเขาปรับใหม่แล้วเนาะ เอาระเบิดมาติดตัวก่อนทุกคนเผื่อจนตัวจริงแต่ขว้างระเบิดเอานะครับทุกคน เพื่อนเพื่อนงงนะว่ามาทำอะไร นี่รู้จักเปล่า M500 ทั้งเกมอะ เดี๋ยวใจเย็นเพื่อน M500 ทั้งเกมมันทุกคนเดี๋ยว เฮ้ย ขวามีหนึ่งตัว นี่เรามากับเพื่อนทุกคนเราไม่ต้องกลัวตายนะรอบเนี้ย ขวา หนึ่งตัว วิ่งอ้อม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  ถ้าศัตรูมาขอระยะโต้งๆอ่ะแต่ผม จะต้องแบบยิงหัว ระยะยิงหัวยากมากนะ M500 อ่ะจริงๆ ของน่าจะ full set แล้วล่ะตอนนี้ผมว่า อย่าตามมาขนาดนี้สิเพื่อน อย่าตามมาขนาดนี้ เอาจังหวะนี้ยังไงครับดันกันหรือเปล่าจังหวะนี้ เฮ้ยสอง อุ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่ เฮ้ยยังไง เอาเพื่อนนี่ว่ะ เฮ้ย ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนทุกคน ถึงเราจะเป็นภาระก็จริงแต่ว่า เฮ้ยเปิดแมปทำไมเรา กระโดด โดนไหมน่ะ อุ้ยน็อกเพื่อนเฮ้ยเพื่อนหลัง เฮ้ย เฮ้ยไง เฮ้ย มีแพ้ก็ต้องมีชนะยังไงเพื่อน น้องหมวกเอฟยังไงเพื่อนหมวกเอฟหัวเหลือง สวยสวยสวย thank you thank you ว้าว เฮ้ย ไหนละ เฮ้ยเฮ้ยนี่ นี่เป็นไงฟุกฟุกฟุก ฟุกอัพเป้าฟุกอัพเป้าเกมท้ายแล้วเพื่อนเกมท้ายแล้วเกมท้ายแล้วเกมท้ายแล้วเฮ้ยเฮ้ย ขอเกมเดียวพอ M500 ซื้อเห็ดซื้อเห็ดแล้วก็ซื้อไอวอลแล้วก็นั่นแหละครับทุกคน ซื้อหมวกด้วยซื้อหมวกด้วยกันยิงหัวนะ นี่ M500 ทั้งเกมอะบอกเลย ถ้าได้ MVP ผมว่าหาแล้วจริงๆ เฮ้ยเกมท้ายแล้วเพื่อนเราต้องชนะ เราต้องชนะ ไปด้วยกันเพื่อนเกมท้ายแล้วเพื่อน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เฮ้ยเอ้ยซ้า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 ยมีตัวทุกคน เฮ้ยไม่ถึงอ่ะ อ้าวน็อกหนึ่งแล้วเหรอ จะซ้ำแล้วเหรอ หาวาลานแน่เลยผมว่าใช่ผมไหม เอาเพื่อนสวัสดีเพื่อนไอ้ซองม่วง สเต็ปสเต็ป เฮ้ยน็อกน็อกน็อกสองน็อกสองเลยเหรอยิงวะ สวยดิ สวยดิ สวยดิเมื่อกี้นะบอกเลยว่าน็อก เฮ้ย อีกตัวเดียวแล้วเหรอตัวเดียวเองนะ อ้าวชนะเฉย เฮ้ย MVP ป่ะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย MVP ป่ะเนี่ย ยังไงครับยังไงครับ เอ้า MVP เฉย ปืนพกได้ MVP อ่ะทุกคนลองคิดดู ขนาดไหน <laughs> MVP ด้วยทุกคน เอ้าเก็บต้อง 2,000 damage นะ M500 เก็บ 2,000 damage อ่ะ <laughs> เอ้ย เฮ้ยชนะเฉยทุกคน เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า <laughs> โอเคครับก็ตอนแรกก็คิดว่าจะแพ้นะทุกคนก็คือว่าแบบผมเกือบจะแพ้หลายรอบนะตอนแรกคือผมเกือบแบบจะตายนะแต่ก็มีเพื่อนแบบมาชุบนะครับทุกคนM500 ตอนแรกผมเกาผมแบบจะเป็นแค่คนโคบก็พอเนาะทำไปทำมา <laughs> ทำไปทำมาผมเป็นคนชาร์จเลยนะถ้า M500 ผมแนะนำก็ ถ้าลากยิงหัว ไม่คมก็แนะนำ ก็เปิด scope ดีกว่านะครับทุกคน scope ยิงอันเนี้ยมันจะเล่นเหมือนกับ FAMAS เลยเนาะมันก็จะทำให้แบบมันล็อกเป้าแบบง่ายขึ้นนะครับทุกคนเหมือนมันช่วยทำให้เล่น M500 ดีขึ้นนะครับทุกคนแต่ว่า M500 ส่วนมาก เขาจะไปทำเล่นแบบ ไฮไลท์นะครับทุกคนเนาะก็ไฮไลท์แบบยิงหัวนะครับทุกคนเนาะแต่ด้วยความที่ว่าผมแค่จะมาทำคลิปให้ดูนะครับทุกคนเนาะก็ตามที่น้องเขาขอไว้นะครับทุกคน ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับทุกคนเอาเป็นว่าผมขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าอยากผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับทุกคนว่า อยากให้ผมทำคลิปแนวไหนหรือว่าทำคลิปแบบเล่นอะไรนะครับทุกคนก็สามารถบอกได้นะทุกคนผมก็จะ ทำคลิป ตามที่ผมทำได้นะครับทุกคนผมก็จะพยายามทำคลิปตามที่คนดูต้องการเลยนะครับทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Chegou a hora, solta o som.